สวัสดีครับ งานบริการและเทคนิคการศึกษานะครับ วันนี้มาให้คำแนะนำในการจัดประชุม ออนไลน์นะครับ แบบ Breakout Room หรือการประชุมแยกกลุ่มย่อยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการ ทำเลยนะครับ ก็ให้อาจารย์นะครับเข้ามาที่ Microsoft Teams นะครับ แล้วก็เลือกรายวิชานะครับ หรือกลุ่มที่เราเองต้องการจะจัดประชุมนะครับ เสร็จแล้วเพื่อเข้ามาในรายวิชานะครับ มาเลือกตรงเมนูด้านขวามือบนนะครับ ที่มีเขียนว่าประชุมหรือ Conference นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วคลิกปุ่ม ลูกศรคว่ำหัวที่เป็น drop down ลงมานะครับ แล้วก็เลือกประชุม ในตอนนี้ หน้าจอนี้จะ ให้คุณครูนะครับ ตั้งค่ากล้องและ ตั้งค่าเสียงนะครับผม โอเคครับกล้องเสียงมาครับตอนนี้ก็กดเพื่อจอยเข้าร่วมการประชุมก็คือกด ตอนนี้หน้าเรามาแล้วนะครับเดี๋ยวผม เอานักศึกษาคนหนึ่งเข้ามาก่อนนะครับ ก็จะเห็น นักศึกษาหนึ่งท่านเข้ามาในห้องประชุมนี้นะครับ การจัดทำห้องประชุมย่อยหรือ Breakout Room นะครับ ให้คุณครูครับมาดูที่ตรงแท็บเมนูที่อยู่ตรงนี้ครับ4แท็บตรงนี้นะครับ5แท็บตรงนี้นะครับ เลือก ตัวแท็บที่4นะครับ เลือก Breakout Room หรือห้องประชุมย่อยนะครับ ให้คลิกตรงนี้เลยครับ จะขึ้น pop up ว่าสร้างห้องประชุมย่อยนะครับ ห้องที่เราต้องการจะสร้างนะครับ เหมาะกับการทำกลุ่มย่อยหรือการ brainstorm นะครับ ภายในห้องเรียนห้องนั้นๆนะครับ สามารถสร้างได้ถึง 50 ห้องนะครับ สามารถนะครับประยุกต์ใช้ในการควบคุมห้องสอบ จากนั้นกด Create Room นะครับ เมนูด้านขวามือของหน้าจอนะครับ ก็จะเห็น ผู้เข้าร่วมนะครับก็คือผู้ประชุมทั้งหมดครับ ส่วนที่2คือการจัดการห้องตรงนี้ครับ ก็จะเป็นห้อง brainstorm หรือ breakout room ที่เรา จัดไว้คือเมื่อกี้เราสร้างไว้ 5 ห้องนะครับ ถ้าจะ 50 ห้องมันจะขึ้นมา 50 ห้องตรงนี้เลยนะครับ เราสามารถคลิกปุ่มตรงนี้เพิ่มห้อง ได้เลยครับ ปุ่มดูครับ เย่เห็นไหมครับ ตอนนี้สถานะปิดห้องอยู่เพราะว่า เรายังไม่เอาเด็กๆหรือผู้เข้าเรียนครับ แยกตามห้องนะครับ การที่จะทำอย่างนั้นก็คือให้เราเลือกติ๊กตรงหน้าชื่อของนักเรียนคนนั้นนะครับ โอเคแล้วคลิกปุ่มกำหนดครับ แล้วก็เลือกห้องให้นักเรียนคนนั้น ที่เขาสังกัดอยู่นะครับ ก็คือ ห้องที่1นะครับ สมมติผมเลือกห้องที่1นะครับจากการจัดการห้องปุ่มปิดห้องก็จะเปลี่ยนเป็นปุ่มเริ่มห้องนะครับ ก็คือปุ่มนี้จะเป็นการเริ่มการ breakout ก็คือการ กระจายเด็กๆที่เราเตรียมไว้ ให้อยู่ในเข้าไปอยู่ในห้องย่อยต่างๆครับตอนนี้เราอยู่หน้าเป็นเหมือนว่า volume หลักๆ ก็คือหน้ารวมกันเลยนะครับ ให้เราคลิกปุ่มเริ่มห้องนะครับ คือเป็นการ break out room start break out room นะครับ สังเกตที่หน้าจอนะครับ ตัวห้องใหญ่จะเหลือแค่คุณครูหนึ่งคนนะครับ แต่สถานะตรงจากการจัดการห้องเห็นไหมครับ จะมีห้องที่หนึ่งก็จะจัดจากวงเล็บ0ก็จะประกาศวงเล็บมีหนึ่งคนนะครับ แล้วก็สถานะเปิดอยู่เห็นไหมครับ อาจารย์สามารถเข้าไปจอยได้เมื่อเราเอาเมาส์เลื่อนมาตรงนี้ครับ เลื่อนมาที่ห้องแล้วก็คลิกปุ่ม3ปุ่มนะครับ แล้วก็เข้าร่วม สังเกตที่หน้าจอนะครับ ในห้องด้านบนสุดเขาจะเขียนว่าห้องที่1เห็นไหมครับ ก็อันนี้ก็เหมือนว่าห้องประชุมกลุ่มย่อยห้องที่1ก็จะมีการ brainstorm กันนะครับ หรือให้นักศึกษาเปิดแชร์หน้าจอได้ในแต่ละห้องเลยนะครับ หรือให้แชร์หน้าจอผ่านมือถือนะครับ สามารถทำได้พร้อมกันทุกอุปกรณ์นะครับ แชร์หน้าจอได้เลยนะครับ ก็คลิกปุ่มตรงนี้ครับ แชร์เนื้อหาก็แชร์เนื้อหานะครับ แล้วก็เลือกเป็นหน้าจอทั้งหมดตัวแรกนะครับ ตัวนี้ ถ้าเราจะออกก็คือกดออกครับนะครับ ถ้ามีกลุ่มอื่นแล้วก็คลิกเหมือนเดิมครับ ถ้ามีนักศึกษาอยู่เขาก็จะปรากฏไอคอนเข้าร่วมห้อง แล้วก็สามารถเข้าไปดูในแต่ละห้องแต่ละห้องได้ครับ ก็ถ้าเราจะปิดห้องนะครับ ออกมารวมกันในหน้าวอลลุ่มหลักก็คือปิดห้อง นักศึกษากลับขึ้นมาสู่ในห้องหลักแล้วนะครับผม ก็การประชุมออนไลน์นะครับ แบบ Breakout Room หรือแยกห้องประชุมกลุ่มย่อยนะครับ ก็ดำเนินการตามนี้สามารถประยุกต์ใช้ในการควบคุมสอบของอาจารย์นะครับ ที่มีการตรวจสอบมอนิเตอร์นะครับ ในการจัดทำข้อสอบนะครับ สามารถทำได้ถึง 50 ห้องนะครับ หรือนักศึกษา 50 คนนะครับต่อรายวิชานั้นๆนะครับ ก็วันนี้งานบริการของเราก็ขอสวัสดีครับ